สวัสดีครับ ผม เอ็ม ยูสไมล์คาร์ตอนนี้เริ่มเข้าฤดูฝนแล้วนะครับ ดังนั้นเดี๋ยววันนี้มีข้อคิดดีๆ ในการเตรียมตัวขับรถหน้าฝนมาให้ทุกคนนะครับ จะได้ขับรถกันอย่างปลอดภัย โอเคไหม พร้อมแล้วไปกัน อย่างแรกเลยนะครับที่อยากให้ทุกคนไปตรวจสอบรถของตัวเองเลยก็คือใบปัดน้ำกระจกนะครับ หรือเราเรียกว่าใบปัดน้ำฝนนะครับ ซึ่งมีราคาแค่หลักร้อยเอง แต่ความปลอดภัยเนี่ยหลักแสนเลยนะครับ ถ้าเราขับรถฝ่าฝนแล้วใบปัดมันปัดไม่เกลี้ยง เป็นปัญหาแน่นอนในการมองของคุณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระจกหน้าหรือกระจกหลังถ้ามีใบปัดเปลี่ยนให้เรียบร้อย อันดับที่ 2 คือเรื่องของยาง รู้ไหมครับว่าการขับขี่รถเนี่ยชีวิตของผู้โดยสารทั้งหมดในรถขึ้นอยู่กับยาง 4 เส้นนะครับ ถ้ายางมันปีเก่ามากแล้ว เนื้อยางแข็งดอกยางบาง มีอาการบวมที่แก้มนะครับ หรือมีรอยบาดรอยอะไรก็ตาม ถ้าสภาพมันดูไม่สมบูรณ์แล้ว อยากให้ลงทุนเปลี่ยนยางนิดนึงครับ หลักพันหลักหมื่น แต่ก็ความปลอดภัยหลักแสนเช่นกัน ส่วนต่อมาคือผ้าเบรก ถ้าเกิดว่าเราดูไม่เป็นว่าผ้าเบรกมันใกล้หมดแล้วหรือยัง มันบางมากแล้วหรือยัง ก็ให้ไปที่อู่ให้ช่างเขาช่วยตรวจดูก็ได้นะครับ เวลาผ้าเบรกมันจะหมดแล้วมันเบรกไม่อยู่นะครับ รวมถึงจานเบรกถ้ามันกินเป็นคลื่นแล้วเวลาเบรกนะครับ มันจะมีอาการสั่นนะครับ ซึ่งถ้าฝนตกด้วยไปกันใหญ่ครับ เบรกไม่อยู่แล้วก็สั่นก็สะบัดด้วยนะครับ ฉะนั้นความปลอดภัยหลักแสนเช่นเดิมนะครับ แต่ว่าค่าใช้จ่ายหลักพันนะครับในการเปลี่ยนผ้าเบรกหรือเจียจาน ส่วนต่อมาคือเรื่องของระบบไฟส่องสว่างทั้งคัน ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้า ไม่ว่าจะเป็นไฟท้าย ไม่ว่าจะเป็นไฟเบรกนะครับ เวลารถที่ขับข้างหน้าเรานะครับ หรือขับข้างหลังเรา เขาจะสังเกตเราเห็นจากไฟหน้าและไฟท้ายของเรา รวมถึงเวลาถ้าเราจะเปลี่ยนเลนซ้ายหรือขวานะครับ เขาก็จะรู้จากการที่เราส่งสัญญาณผ่านไฟเนี่ยแหละ ดังนั้นไปตรวจสอบซะไฟหน้าติดดีไหมสว่างดีไหมไฟท้ายติดดีไหมสว่างดีไหมและไฟต่างๆนานาทั้งคันมันใช้การได้ไหม เพราะเวลาฝนตกทัศนวิสัยไม่ดี คุณต้องใช้แน่นอนนะครับ ในการสื่อสารกับเพื่อนร่วมทาง ส่วนสุดท้ายคือความพร้อมของเครื่องยนต์กลไกและระบบต่างๆ ง่ายๆเลยเปิดฝากระโปรงมาดูซิมีอะไรที่มันรั่วซึมไหม ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำยาระบายความร้อนของหม้อน้ำนะครับ พัดลมระบายความร้อนนะครับทำงานปกติหรือเปล่า อุณหภูมิของเครื่องยนต์เนี่ยมันร้อนผิดปกติหรือเปล่า ไม่มีการรั่วซึมต่างๆ ในห้องเครื่องยนต์ทุกอย่างทำงานได้ปกติ นะ เพราะถ้าเกิดรถคุณไปเสียกลางทาง แล้วฝนมันตกอยู่แบบนี้นะครับ สิ่งที่คุณจะเผชิญก็คือ มันจะเดือดร้อนมากๆเลย คุณจะวิ่งออกไปหาช่างที่ไหนดี จะไปจอดรถตรงไหน จะไปหลบฝนตรงไหนนะครับ อันนั้นคือปัญหาที่คุณต้องเจอแน่นอน ถ้าคุณไม่เตรียมรถทั้งหมดให้พร้อมก่อน โอเคปะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับพี่ๆน้องๆหลายๆคนนะครับ จะได้ไปเตรียมตัวเตรียมรถให้มันปลอดภัยนะครับ เวลาขับขี่ในหน้าฝนจะได้ไม่เกิดปัญหากับพวกเรานะครับ คิดว่าคลิปนี้ดีไหม ถ้าคิดว่าดีช่วยแชร์ไปให้คนที่คุณรัก หรือคนที่คุณห่วงใยนะครับ จะได้ขับขี่ปลอดภัยกันทุกคน ด้วยความปรารถนาดีจากผม เอ็ม ยูสไมล์คาร์ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ